Home Around คลิปนี้ค่ะไหมพาไปดูบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวกันดีกว่าค่ะ ในสไตล์ Modern Tropical ที่ฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานรองรับการอยู่อาศัยได้ถึง สาม generation ในทำเลที่เดินทางสะดวกใกล้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าค่ะ Say hi ค่ะทุกคนเจอกับไหมค่ะ แล้วก็ Home Around นะคะ กับคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆ จาก Home Buyer ค่ะ วันนี้เนี่ยไหมพาทุกคนนะคะ มาดู The Tropical Natural ค่ะ ซึ่งเป็นขุมทรัพย์แห่งธรรมชาติ ใจกลางพระราม ห้า นครอินทร์กันที่โครงการธนาฮาบิแทต กรู๊ฟพระราม ห้า นครอินทร์ค่ะ ที่นี่เป็นบ้านโครงการใหม่ค่ะ ที่ผสมผสานไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเข้ากับความเป็นธรรมชาติได้อย่างลงตัว ตรงตามคอนเซปต์ของโครงการที่บอกไว้ว่าขยายพื้นที่ความสุขผสานสมดุลธรรมชาติ สะดวกทุกการเดินทางจากบริษัทธนาสิริ กรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ โครงการพัฒนาบนที่ดินรวม ยี่สิบสอง ไร่กว่าๆค่ะ ที่นี่เป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Tropical ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยูนิตด้วยกัน บรรยากาศภายในโครงการน่าอยู่มากๆ ร่มรื่นเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวค่ะ ที่โครงการมีแบบบ้านให้เลือก เจ็ด แบบค่ะ เป็นบ้านแฝด สี่ แบบแล้วก็บ้านเดี่ยว สาม แบบด้วยกันค่ะ ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวาไปจนถึง ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ สองถึงสาม ที่จอดรถค่ะ หลังที่พามาดูนะคะ คือแบบบ้านที่ชื่อว่าราชาวดี เอ นั่นเองค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบจุดหก ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำหนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ สาม ที่จอดรถนะคะ แบบบ้านนี้นะคะ จึงเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็อยู่ได้หลายเจเนอเรชันค่ะ ตัวบ้านของที่นี่นะคะ เขาจะเป็นบ้านหน้ากว้างค่ะทุกคนที่มีความกว้างถึง สิบสอง เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฟังก์ชันภายในบ้านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศ แล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้านหน้าบ้านค่ะ ที่จอดรถนะคะ ของแบบบ้านราชาวดีเออะค่ะ เขาจะจอดอยู่ในร่มตรงนี้สามคันแบบสบายๆนะคะ ทางโครงการเขาได้เดินระบบไฟรองรับการติดตั้ง อี วี Charger ไว้ให้เรา หนึ่ง จุดนะคะ ที่บริเวณที่จอดรถค่ะ ด้านข้างกันตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่เลยนะ อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะต้องใช้ภายนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย ที่กลัวว่าจะเลอะด้านในอะค่ะ เก็บของไว้ตรงนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ หรือจะเปลี่ยนให้กลายเป็นชั้นเก็บรองเท้าด้านหน้าก็ได้นะ อ๋อ บางคนชอบปั่นจักรยานอะไรเงี้ย มีกิจกรรมต่างๆค่ะ อุปกรณ์เครื่องเล่นของเราเก็บไว้ในนี้ได้เลยค่ะ ประตูทางเข้าค่ะที่นี่มีสองทางด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนี่คือประตูทางเข้าที่เชื่อมจากบริเวณที่จอดรถค่ะ ด้านข้างจะมีช่องแสงให้เนาะประตูนี้คือสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ใครซื้อของต่างๆนะคะ เข้าประตูนี้ได้เลย ส่วนประตูทางเข้าหลักอยู่ด้านนี้ค่ะ ประตูทางเข้าหลักของบ้านทุกคนค่ะ สังเกตเลยนะว่าเขาจะให้ประตูกระจกทรงสูงแล้วก็บานใหญ่ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีช่องแสงให้ด้วยกรอบประตูที่นี่ค่ะจะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ ไปเข้าไปดูด้านในบ้านกันดีกว่า ด้านในของแบบบ้านราชาวดีอะค่ะ เขาก็จะดีไซน์ออกแบบมาให้มีความรู้สึกโปร่งนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในค่ะ แล้วก็พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ฟังก์ชันลงตัวค่ะ แล้วก็พื้นที่ต่างๆ แบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ บวกกับ floor to ceiling ชั้นล่างจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ ด้านล่างเนี่ยนะคะ นอกจากประตูทางเข้าหลักของบ้านจะเป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่แล้วค่ะ จะบอกว่าบานหน้าต่างเนี่ยที่อยู่บริเวณพื้นที่ของ dining อะทุกคนค่ะก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่นะคะ โซนทางฝั่งด้านนี้เนี่ย ไม่บอกเลยว่าจะได้พื้นที่บ้านที่โปร่งมากๆเลยค่ะ สำหรับพื้นที่โซนแรกนะคะ เมื่อเราเข้าบ้านมาเนี่ย ตรงนี้ที่หมายยืนอยู่นะคะ จะเป็นพื้นที่ของ living area นั่นเองค่ะ ตรงนี้วางโซฟา สาม ที่นั่งนะคะ ไซส์ใหญ่ได้เลยค่ะตรงกลางจะมี coffee table นะคะ แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ ถ้าอยากจะเปลี่ยน mood and tone ของบ้าน หาพรมผืนใหญ่ๆมาปูแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งระยะสายตากำลังดีเลยค่ะ บิวชั้นวางทีวีแบบในบ้านตัวอย่าง เพื่อจะวางทีวีจอใหญ่ๆ หรือว่าจะมีพวกเครื่องเสียง home theater ตรงนี้ก็ได้ค่ะ และนี่คือพื้นที่ของโซน dining area ค่ะทุกคน อย่างที่บอกไว้ว่าเห็นไหมพื้นที่ตรงนี้นี่แหละ จะมีหน้าต่างบานใหญ่อะค่ะ ไว้บริเวณด้านข้างเนาะ เวลาที่เราวางโต๊ะทานข้าว เราทานข้าวไป พอเป็นบ้านเดี่ยวเราก็เห็นพื้นที่สวนสีเขียวด้านข้างบ้านด้วยมองออกไปสบายตามากๆ โต๊ะทานข้าวค่ะ เราจะวางประมาณ หก ที่นั่งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ หรือจะวางอีกแนวนึงนะคะ เพิ่มหัวท้ายกลายเป็น แปด ที่นั่งก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่โซน dining ตรงนี้เนี่ยนะคะ จะเชื่อมต่อกับ living dining แล้วก็ตรงเข้าสู่ห้องครัวด้านนี้เลยค่ะ ซึ่งพื้นที่ครัวของเขาตรงนี้ค่ะ เขาจะมีนี่ค่ะ เป็นหน้าต่างนะคะ บานสไลด์แบบนี้ไว้เปิดส่งของจากห้องครัวตรงสู่โต๊ะทานข้าวได้เลย ส่วนครัวที่นี่เขาจะให้เป็นครัวปิดนะคะ ประตูบานปิดมิดชิดเพื่อไม่ให้กลิ่นรบกวนออกมาโซนด้านนอกนี้ค่ะ นี่คือห้องครัวไทยค่ะของแบบบ้านราชาวดี เอ ค่ะ ซึ่งหมายว่าจริงๆอ่ะมันเป็นขนาดห้องครัวที่กำลังดีนะคะสำหรับใครที่ชอบทำครัวไทย วางครัวนะคะเคาน์เตอร์เป็นลักษณะรูปตัว L แบบในบ้านตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานกำลังลงตัวเลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นฝั่งของ cooking ก็ได้เนาะจะติด hood ดูดควันนะคะ แล้วก็เจาะผนังออกไปด้านนอกเพื่อปล่อยควันก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยการก่อสร้างผนังเขาอ่ะเป็นอิฐมวลเบานั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นฝั่งซิงค์ล้างจานเนาะตรงนี้มีหน้าต่างค่ะ เปิดระบายอากาศก็ได้ และพื้นที่ด้านข้าง ไว้วางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆได้เลยค่ะ ในพื้นที่ของโซนครัวไทยนี้นะคะมีประตูเปิดเชื่อมไปบริเวณลานซักล้างด้วยค่ะ พื้นที่ลานซักล้างตรงนี้ค่ะ ทางโครงการเนี่ยเขาได้เทคานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีถังเก็บน้ำรวมถึงปั๊มน้ำค่ะ มอบให้กับลูกบ้านด้วย ตรงนี้นะคะคือโถงทางเดินค่ะ เพื่อจะแบ่งแยกพื้นที่ให้เป็นสองโซนนะคะ โดยอีกฝั่งนึงเนี่ยนะคะจะเป็นพื้นที่โซน service นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนพักผ่อนนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูที่เข้ามาจากบริเวณที่จอดรถนะคะทุกคนค่ะ เวลาเราลงนะคะจากรถเนี่ยซื้อของมีข้าวของมากมายนะคะ เราก็เข้าประตูนี้ได้เลย ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่านิยมที่จะเข้าประตูนี้เป็นหลักแน่นอนนะคะ ถ้ามีของเราจะตรงเข้าสู่ห้องเก็บของบริเวณที่อยู่ใต้บันไดตรงนี้ได้เลยนะคะ ห้องเก็บของตรงนี้เนี่ยประตูก็บานสูงนะคะ ข้างในยังสามารถเก็บของได้เยอะด้วยค่ะ บันไดกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์นะคะ ในการซ่อมไฟต่างๆในบ้านหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าซื้อกับข้าวมาจากประตูทางเข้านะคะ ตรงเข้าสู่ห้องครัวตรงนี้เลยได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ด้านนี้เดี๋ยวไหมจะพาทุกคนนะคะมาดูในส่วนของโซนพักผ่อนกันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนเข้าไปโซนพักผ่อนเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่อีกนะคะ เป็นพื้นที่มุมอเนกประสงค์นะคะ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็บิวนะคะ ด้านบนเป็นชั้นนะคะ ไว้สำหรับโชว์ของด้านล่างเนี่ยจะเป็นตู้ค่ะ เอาไว้เก็บของก็ได้ แต่บางบ้านนะเราอาจจะเปลี่ยนมุมตรงนี้ให้เป็นชั้นวางรองเท้าและติดกระจกเอาไว้ดูความเรียบร้อยก่อนที่เราจะออกจากบ้านก็ได้อะค่ะ เพราะว่าสำคัญเลยคือรองเท้าเรายิ่งถ้าเป็นผู้หญิงอะรองเท้าเยอะแน่นอน ไปไปดูห้องนอนที่อยู่ด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ห้องนอนที่สี่ค่ะทุกคนค่ะ ถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดกว้างเลยนะคะ อยู่สบายแน่นอนค่ะ ห้องนี้ค่ะเหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุมากๆนะคะ เพราะว่าท่านไม่ต้องขึ้นหรือว่าลงบันไดนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นห้องที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของบ้านที่ดีนะคะ และมีความโปร่งและมองเห็นวิวได้ถึงสองด้านทั้งด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังของบ้าน เพราะเขามีหน้าต่างให้ทั้งสองฝั่งเนาะเตียงนอนค่ะ ไซส์ใหญ่ หก ฟุตได้ โต๊ะข้างเตียงได้เหมือนกันนะคะ อยากจะบิวในห้องนี้ได้เต็มที่เลยนะคะ รวมถึงตู้เสื้อผ้าค่ะ บิวสูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดเจ็ด เมตรได้เลย มีพื้นที่ไว้สำหรับทำโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะคะ ถ้าสมาชิกในบ้านของเราไม่มีผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้เป็น home theater ได้เลยค่ะ ใหญ่ๆ ทีวีจอใหญ่ๆ ดูหนังให้เต็มที่กระหึ่มได้เลยนะคะ หรือบางท่านอยากจะทำให้เป็นห้องฟิตเนสในนี้ก็ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะให้เป็นห้องทำงาน เผื่อบางคนเอ่อชอบทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำธุรกิจออนไลน์ห้องนี้ไลฟ์สดก็เหมาะค่ะ นี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างค่ะ ติดกันเลยกับห้องนอนที่สี่นะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่บริเวณโซนเปียกอะค่ะ ตรงนี้มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้นะคะ แล้วก็เดินระบบไฟไว้รองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ และนี่คือชั้น สอง ของบ้านราชาวดี เอ นั่นเองนะคะ ที่โครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์ค่ะ ชั้น สอง ตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นแห่งการพักผ่อนค่ะ จะมี สาม ห้องนอนและทุกๆห้องนอน จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ไหมบอกเลยนะว่าแต่ละห้องเนี่ยมีขนาดกว้างขวางเลยค่ะ แต่ขอพาทุกคนมาดูห้อง Master Bedroom ซึ่งพื้นที่ใหญ่ที่สุดของชั้นนี้กันค่ะ นี่คือ Master Bedroom ค่ะทุกคนค่ะ ได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านใหญ่สมชื่อ Master Bedroom แน่นอนนะคะ พื้นที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวแบ่งเป็นโซนต่างๆได้ค่ะ ตรงนี้ที่ไหมอยู่เนี่ยคือพื้นที่ของโซนนอนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างให้นะคะ หัวเตียงจะมีหน้าต่างให้ค่ะ สองบานค่ะ เตียงนอนเราวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ๆ หก ฟุตได้นะคะ โต๊ะข้างเตียงได้ สอง ฝั่งไซส์ใหญ่วางได้เลยนะคะ daybed ปลายเตียงได้ค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องนะคะ ปลายเตียงถ้าอยากมีทีวีไว้ในห้องนอนหมายว่าโอเคเลยนะ บิวแบบในบ้านตัวอย่างเป็นชั้นวางทีวี และติดทีวีจอใหญ่สัก ห้าสิบถึงหกสิบ นิ้วกำลังดีค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะ walk-in closet นะคะ เชื่อมพื้นที่กันเลย เขามี space ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ บิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดาน ทำตู้เป็นลักษณะตัว L แบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะบิวเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ค่ะ เพราะว่าติดกันจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ที่เขาให้แบบ full fixture เลยค่ะ Full Fixture ที่พูดถึงคือห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะทุกคนค่ะ อ่างล้างหน้า His and Her กระจกบานใหญ่แบบนี้ไปเลยค่ะ สุขภัณฑ์พร้อมนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านโซนเปียกตรงนี้นะคะ มี bathtub พร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่ให้หนึ่งจุดแล้วใช่ไหมทุกคนค่ะ นี่ ตรงโซน shower ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีประตูเปิดออกไปด้านนอกตรงนี้เป็นระเบียงด้วยค่ะ มาดูห้องนอนอื่นกันต่อนะคะ ต่อกันที่ห้องนอนที่สองค่ะ ถ้าเป็นใหม่ๆจะเลือกห้องนี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ตำแหน่งโซนด้านหน้า และขนาดเนี้ยกว้างขวางกำลังพอดีเลยนะคะ บริเวณหัวเตียงตรงนี้ค่ะ มีหน้าต่างให้นะคะ และด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องแสงเนาะ เตียงนอนในห้องนี้ค่ะ ห้าฟุต หกฟุต สบายๆทุกคน จริงๆ หรือว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มให้เป็นเตียงไซส์ใหญ่ไหมว่าก็ทำได้นะคะ ปลายเตียงตรงนี้ค่ะ เป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะเครื่องแป้งได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมีพื้นที่ walk-in closet ตรงนี้ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งของสาวๆค่ะ มุมแต่งตัวตรงนี้นะคะ คือดีมากๆเลย เพราะว่าตรงนี้ค่ะมีหน้าต่าง อันนี้คือแสงธรรมชาติเข้ามาได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนผนังด้านนี้ค่ะ เราบิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานได้เลยนะคะ จะบอกว่าทุกๆพื้นที่ของชั้นสอง floor to ceiling เขาให้สูง สองจุดเจ็ด เมตร เพราะฉะนั้นแต่ละห้องเราจะได้ความสูงโปร่งมากๆเลยค่ะ ติดกันจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำของห้องที่สองนั่นเองนะคะ เขาแยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเอาไว้ให้ มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศลดความอับชื้นด้วยค่ะ ห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนี้อยู่สบายไม่แพ้กันเลยกับห้องนอนที่สองนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานได้ครบเลยค่ะทุกคน เนี่ยเราจะบิวแบบในบ้านตัวอย่างนี้ไอเดียดีมากเลยนะ ถ้าบ้านไหนมีลูกๆเงี้ยค่ะ ห้องนอนนี้สามารถนะคะวางเตียงสามฟุตครึ่งสองตัวได้เลยค่ะทุกคนค่ะให้เป็นเตียงของเด็กๆเผื่อว่าเราอยากให้ลูกอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าไม่เราจะวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ๆหกฟุตแบบนี้ก็ได้ค่ะ มุมด้านนี้นะคะก็มีแสงสว่างฝั่งนู้นก็มีแสงสว่างแถมตำแหน่งห้องนะคะ ยังอยู่โซนด้านหลังของบ้านเงียบสงบแน่นอนค่ะ และมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยพร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะแต่ถ้าสมาชิกในบ้านเราไม่เยอะนะคะ ห้องนี้เนี่ยเราอยากจะปรับเปลี่ยนก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเนาะอาจจะเป็นห้องเสื้อผ้านะคะ ห้องทำงานอดิเรก หรือว่าบางคนนี่นะจะสละห้องนี้ไว้ให้สำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราก็ได้นะจ๊ะเห็นบ้านแล้วนะคะ ใครที่อยากจะมาดูด้วยตาของตัวเองก็มาได้ค่ะ โครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์นะคะ เขาตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อยค่ะ เป็นทำเลการเดินทางที่สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเข้าแล้วก็ออกโครงการ เพราะว่าเดินทางได้หลายเส้นทาง แล้วก็เชื่อมต่อสายสำคัญในย่านนี้ได้ครบ ทั้งถนนสิรินธร ถนนนครอินทร์ ถนนราชพฤกษ์ และถนนปิ่นเกล้า สามารถใช้ทางด่วนได้นะคะ เพราะว่าโครงการอยู่ใกล้กับทางพิเศษประจิมรัฐยาหรือทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกด่านบางบำรุทำให้การเดินทางเชื่อมต่อไปโซนจตุจักรแล้วก็แหล่งงานในเมืองต่างๆนี้เดินทางได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ ใครที่สะดวกใช้รถไฟฟ้า อันนี้ออกจากโครงการแค่ไปประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีแยกติวานนท์นั่งไป สามถึงสี่ สถานีก็เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินได้แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนสถานีบางบำรุอีกด้วยค่ะ แล้วตัวโครงการนะคะยังอยู่ใกล้กับท่าเรือสะพานพระราม ห้า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางทำให้เราสามารถเดินทางเข้าตัวเมืองสาทรได้สะดวก แถมรถไม่ติดด้วยล่ะค่ะ และรอบๆโครงการนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบค่ะ ห้างใหญ่ๆ ให้เราได้เดินตากแอร์เย็นๆนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ และมีไฮเปอร์มาร์เก็ตรวมถึงตลาดพระราม ห้า ที่มีของกินอร่อยๆ อีกเยอะแยะเลย นอกจากนี้ก็มีโรงเรียนนานาชาติชื่อดัง โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยนะคะ เรียกได้ว่าบริการต่างๆเนี่ยครบและพร้อมทุกด้านสำหรับการใช้ชีวิตในย่านนี้จริงๆค่ะ และที่โครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์ค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่แบ่งไว้เป็นพื้นที่ของคลับเฮาส์อย่างที่หมายยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ออกแบบมาให้รองรับทุกการทำกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวและทุกเจเนอเรชันจริงๆค่ะ ที่คลับเฮาส์นะคะ ด้านล่างอ่ะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าทางโครงการเขาแยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เอาไว้ให้ มีที่นั่งพักผ่อนริมสระนะคะ ส่วนบริเวณชั้นสองของคลับเฮาส์ที่หมายอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ด้านหลังของไหมตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ Kids Room นั่นเองเด็กๆอะค่ะ มาเล่นกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ติดกันก็จะเป็นพื้นที่ของฟิตเนสนั่นเองค่ะ ฟิตเนสที่นี่อุปกรณ์ cardio แล้วก็ weight training ครบครันนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ถ้าอยากจะนั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศเขาก็จะมีพื้นที่ co-working space ด้วยค่ะ ถ้ามีแขกอะค่ะ เราไม่สะดวกให้เข้าพบที่บ้านนะคะ เราจะใช้พื้นที่ co-working space ก็ได้ จะนั่งประชุมก็ได้ ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตแบบ new normal ค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของคลับเฮาส์ตรงนี้นะคะ จะอยู่ติดกันเลยกับบริเวณของ main gate ค่ะ นอกจากนี้เขายังมีสวนส่วนกลางอยู่ด้านนู้นค่ะ สำหรับสวนส่วนกลางที่โครงการเนี่ยนะคะ เขาออกแบบมาให้ลูกบ้านเนี่ยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลยล่ะค่ะทุกคน มี สอง สวนด้วยกันนะคะ สวนแรกจะอยู่บริเวณโซนด้านหน้าของโครงการอยู่ติดกันเลยนะคะ กับบริเวณ main gate แล้วก็ใกล้กับคลับเฮาส์ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสวนนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางของโครงการนั่นเองนะคะ ซึ่งพื้นที่สวนส่วนกลางที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะมี pavilion นะคะ ให้ลูกบ้านได้นั่งพักผ่อนด้วยมีพื้นที่ไว้สำหรับนั่งเล่นค่ะ ส่วนสมาชิกตัวน้อยของเราก็มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งค่ะ และใครที่ชอบออกกำลังกายในบรรยากาศในสวนแบบนี้นะคะ เขาก็มี jogging track ค่ะ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งไว้ให้ด้วย ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะคะ ที่บริเวณ main gate เนี่ยเขาก็จะมีรปภและก็กล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะลูกบ้านที่นี่จะเข้าออกนะคะ ด้วยระบบ Easy Pass นั่นเองนะคะ ประตูรั้วก็จะเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ส่วนค่าส่วนกลางที่นี่เบาๆเพียงแค่ สี่สิบหก บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือโครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์นะคะ กับบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Tropical ค่ะ ที่มีการออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ทุกฟังก์ชันแล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยลงตัวแล้วก็เป็นสัดส่วนมากๆเลยค่ะสำหรับตัวการก่อสร้างของบ้านนะคะ ผนังของบ้านเนี่ยเขาจะก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูน แล้วก็ใช้เป็นอิฐมวลเบา คุณสมบัติที่ดีของเขาเลยก็คือจะมีความแข็งแรงคงทนนะคะ กันความร้อนแล้วก็เก็บเสียงที่สำคัญค่ะ หากเรานะคะจะมีการปรับเปลี่ยนเจาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถจะทำได้โดยที่ไม่กระทบโครงสร้างนั่นเอง ในราคาเริ่มต้นสำหรับโครงการนี้ด้วยการก่อสร้างแบบนี้นะคะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์ค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ หกล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ แวะมาเยี่ยมชมกันก่อนได้นะ มาดูสำนักงานขาย มาดูบรรยากาศภายในโครงการดูคลับเฮาส์ดูพื้นที่ส่วนกลางได้เลยนะคะ มากันได้ค่ะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะไหนๆวันนี้นะคะ อากาศของเราก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึง ใหม่จะพาทุกคนค่ะ ไปหาดื่มอะไรเย็นๆกันที่ที่หนึ่ง จะเป็นที่ไหน แต่คอนเซปต์เดิมของเรานะคะ ที่ที่จะไปต้องไม่ไกลจากโครงการและอร่อยค่ะ ลึกคาเฟ่รีสอร์ทค่ะทุกคนที่นี่แหละค่ะที่ใหม่จะพาทุกคนนะคะ มาหาอะไรอร่อยๆแล้วก็เย็นๆทานกันค่ะ ซึ่งตัวร้านนี่นะคะอยู่ใกล้กับโครงการมากๆเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นใหม่บอกเลยว่าที่นี่อาหารไม่แพงอาหารอร่อย แล้วก็ไอศครีมของเขา homemade ด้วยค่ะ อือหือ ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่อาหารหน้าตาดีมากนะคะทุกคนอะมาดูดีกว่าว่าไหมสั่งเมนูอะไร ที่นี่นะคะเขาก็จะมีอาหารไทยค่ะ แล้วก็จะมีอาหารอิตาเลียนด้วยนะคะ ที่เนี่ยจะบอกว่าแต่ละอย่างเขาดูจัดจ้านให้ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากเลยค่ะเอามาดูของทานเล่นก่อนนะคะทานเล่นที่ไหมสั่งมาเนี่ยก็จะมีชีสบอลค่ะ ไก่กรอบซอสครีมมะนาวนะคะ และประเภทแบบยำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไหมสั่งนี่ก็จะเป็นยำแมงกะพรุนนั่นเองนะคะ ส่วนประเภทแบบใครที่ชอบแบบคั่วพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วกลืนน้ำลายไปนะคะ แค่เห็นน้ำจิ้มก็หืมน่าจะอร่อยแล้วนะคะ ก็จะมีปลาหมึกคั่วพริกเกลือค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ ส่วนแบบใครที่อยากจะทานมาม่าเขาบอกว่านี่ก็คือเป็น signature ของเขาเลยนะคะ ก็คือมาม่าไข่ข้นหมูกรอบค่ะ แล้วอาหารที่จะเป็นเซตเป็นชุดเขาก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ไข่นะคะ เวลาเขาจะจับเซตนะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าถ้าบางคนน่ะไม่ทานกาแฟก็อาจจะเป็นเซตกับพวกแบบเครื่องดื่มเหล่านี้ก็ได้นะคะ วันนี้เซตของไหมที่เลือกมาก็จะเป็นเบอร์เกอร์ไข่นะคะ ทานคู่กับอันนี้นะคะจะเป็น เลมอนน้ำผึ้งอเมริกาโน่นั่นเองค่ะ จัดชุดใหญ่นะคะ ส่วนใครทานโกโก้ก็มีโกโก้ปั่นนะคะ แล้วก็มีลิ้นจี่อัญชันด้วยค่ะ ไก่กรอบซอสครีมมะนาวค่ะ ดีซอสไม่เปรี้ยวโดด อร่อยหอม ที่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น คาเฟ่รีสอร์ทที่ราคาไม่แพงค่ะทุกคน แล้วก็มีเมนูอาหารที่หลากหลายมาก และบรรยากาศอ่ะ ดีค่ะที่จอดรถก็มีแต่คือที่จะบอกว่าที่ชื่อลึกเนี่ยเพราะว่าตัวร้านเนี่ยนะคะค่อนข้างจะอยู่เข้ามาข้างในจากถนนนิดนึง แต่ว่าปัก Google Map มาได้นะคะ ร้านหยุดวันจันทร์เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น คั่วพริกเกลือกันหน่อยละลงไปในน้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะ อืม จุยมากปลาหมึกค่ะ จิ้มน้ำจิ้มค่ะ อืมอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ อืม อาหารที่เป็นอาหารทะเลสดน้ำจิ้มดี ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะคาเฟ่รีสอร์ทค่ะ ที่อยากจะมานั่งทำงานชิลๆนะคะ ในบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็เป็นกันเองแบบนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีความทันสมัยวัยรุ่นจะต้องชอบแน่นอนนะคะ อาหารก็อร่อยค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะวัยรุ่นนะคะ จะพาคนรักหรือครอบครัวมาทานก็ได้ อาหารอร่อยสดแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ลึกคาเฟ่รีสอร์ทค่ะ อยู่ห่างจากโครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม 5 นครอินทร์เพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น ปักหมุด Google Map ขึ้นเลยค่ะ แล้วมาทานได้เลย แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหยุดวันจันทร์นะจ๊ะ ภารกิจ Home Around Complete แล้วค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ โครงการที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดหรือว่าบ้านเดี่ยวค่ะ ในทำเลพระราม ห้า นครอินทร์นะคะ วันนี้ก็แนะนำเลยค่ะกับโครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์ค่ะ เพราะเป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในทำเลที่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เข้าออกโครงการได้หลากหลายเส้นทาง ใกล้ทั้งทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าที่สำคัญเนี่ยนะการก่อสร้างผนังบ้านของเขาเนี่ยนะเป็นอิฐมวลเบาด้วยค่ะ แล้วก็ตัวบ้านเองเนี่ยนะคะก็ยังจะมีพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะที่รองรับการขยับขยายของครอบครัวในอนาคตได้ อยู่ได้ สาม generation กันไปเลยค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นนะคะของโครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม ห้า นครอินทร์เริ่มต้นอยู่ที่ หกล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ ใครที่สนใจก็แวะไปเยี่ยมชมสำนักงานขายกันได้นะคะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น เยี่ยมชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมพาคนที่บ้านหรือว่าคนรักของเรารวมถึงครอบครัวนะคะ มาเช็คอินตามรอยอร่อยๆกันที่ลึกคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับโครงการเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการนะคะ ใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ Home Buyer ได้ทุกช่องทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ใหม่ แล้วก็ทีมงานเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ครั้งหน้าค่ะ Home Around นะคะ จะพาไปดูบ้านแล้วก็คอนโดดีๆ โครงการไหน เช็คอินร้านอาหาร หรือว่าคาเฟ่ไหนที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมนะคะ คลิปนี้ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย